สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วรายการมวลครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศพาเที่ยว ขอเชิญทุกท่านเข้ามาชมบรรยากาศภายในวัดปากน้ำ ตำบลกุดลาด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปกับมหายศพาเที่ยวเลยครับพี่น้อง เข้ามาสู่วัดที่สวยงาม และมีการจัดเสนาสนะถาวรวัตถุได้ลงตัว และน่าเคารพศรัทธา นี่คือนะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงิน ที่ทางวัดได้สร้างขึ้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มากราบมาไหว้ครับพี่น้อง น่าเคารพเลื่อมใสหน้าตักสูงกว่า ห้าสิบ เมตรนะครับ ยกฐานสูง และก็ตั้งตระหง่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ของวัดปากน้ำหรือว่าวัดบุงสะพังล่ะครับพี่น้อง นี่คืออีกบรรยากาศหนึ่งของวัดปากน้ำน่าเลื่อมใสศรัทธามากๆเลยครับ ไปกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง ไปชมบรรยากาศสวยๆด้วยกันครับ น่าเคารพ น่าศรัทธากราบไหว้ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆ ที่ทั้งวัดและคณะญาติโยมศรัทธาชาวบ้านปากน้ำได้ช่วยกันด้วยศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา บำรุงวัดให้มีเสนาสนะที่ดูดีนี่คือภายในบริเวณวัด นอกเหนือจากพระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่ยกพื้นสูงยังมีพระบรมธาตุคล้ายๆกับพระธาตุพนมนะครับ ที่สร้างได้ลงตัวสวยงามสง่าน่ากราบไหว้บูชา นี่อีกบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้อง และพระอุโบสถนะครับที่ตั้งตระหง่านด้านทิศตะวันออก โอ้ยสวยงามครับพี่น้องไปกับมหายศพาเที่ยว มื้อนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้อง เข้าวัดฟังธรรมไปชมบรรยากาศต่างๆ รายล้อมด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ และเสนาสนะสิ่งที่เคารพบูชาต่างๆ ดูน่าเลื่อมใสศรัทธา ฝาก เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยว ที่อยากเข้ามาไหว้พระ เข้ามาทำบุญ เข้ามาต่อเติมดวงชะตาให้มีความสุขความเจริญ แม้พวกท่านจะไม่สามารถมาที่พิกัดบ้านปากน้ำหรือวัดปากน้ำ ตำบลกุดลาด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีได้ กะชมเนื้อหาดีๆที่มหายศพาเที่ยวนำเสนอแล้วครับพี่น้อง นี้คือพระบรมพระบรมธาตุคล้ายกับพระธาตุพนม ดูแล้วสวยงาม แล้วก็มีวิหาร มีพิพิธภัณฑ์ มีอุโบสถที่สวยงามตระการตาไปกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องเขตสังฆวาสหรือว่าเขตสังฆกรรม ของพระสงฆ์ก็มีวิสุงคามสีมา มีกำแพงแก้ว กำแพงล้อมรอบอุโบสถ บ่งบอกให้เห็นถึงเขตของพระสงฆ์ในการทำสังฆกรรมต่างๆ ดูแล้วสวยงาม เสนาสนะนะครับ ออกลวดลาย ดูน่าเคารพศรัทธานะครับ พิกัดอยู่วัดปากน้ำ ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ทางไปเส้นทางถนนสมเด็จ ทางไปอำเภอตาลสุม นี่ก็ถือว่าเป็นวัดที่ขึ้นชื่ออีกวัดหนึ่ง เพราะเป็นวัดที่มีเจ้าวาดระดับรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี นี่คือพระประธานภายในอุโบสถนะครับ ดูโต๊ะหมู่บูชาและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดูน่าเคารพ น่ากราบไหว้ น่าศรัทธาล่ะครับพี่น้อง มหายศพาเที่ยว จึงนำทุกๆท่านสาธุชนทุกคนเข้ามาวัด มาชมเสนาสนะรูปเคารพต่างๆ เพื่อ เอฟ ซี ผ่านไปมาจะได้มีโอกาสมาแวะมากราบไหว้ล่ะครับพี่น้อง ด้วยเสนาสนะและด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ไม้ดอกไม้ประดับ เต็มลานหน้าวิหารหน้าอุโบสถ ดูแล้วสวยงามครับผม นี้คือวิหารนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ ด้านซ้ายมือก็เป็นพระอุโบสถนะครับ ที่สร้างขึ้นด้วยความสวยงามครับ ที่เห็นด้านหลังที่มหายศพาเที่ยวพาไปชมนะครับ ยังมีสถานที่ต่างๆ น่าตื่นตาตื่นใจ น่าเคารพกราบไหว้ ไปกับมหายศพาเที่ยว ไปชมบรรยากาศต่างๆครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยว พี่ๆน้องๆ ที่ให้เกียรติเข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดสั่นกระดิ่งรัวๆ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากมหายศพาเที่ยวครับ นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ นี่อีกบริเวณหนึ่งครับพี่น้อง เป็นพระวิหาร ที่มีความสวยงาม และลายล้อมด้วยนะครับ รายชื่อของพุทธสาวก พุทธสาวิกา ในสมัยพุทธกาล ซึ่งทางวัดได้นำรูปเคารพ และรายชื่อของพุทธสาวก พุทธสาวิกา ในสมัยพุทธกาล พร้อมทั้งระบุให้เห็นในแต่ละท่านที่มีบทบาทสำคัญอย่างไร ในสมัยพุทธกาล ให้ชาวพุทธได้มีโอกาสได้เรียนรู้ ได้รำลึกถึงบุคคลที่สำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาครับ นี่คือพระวิหารมีพระพุทธรูป องค์พระประธาน การจัดโต๊ะหมู่ได้ลงตัวสวยงาม เสาแต่ละต้นลงลายลงลักษณ์ ทาสีด้วยความสวยงาม ผนังข้างบนของพระวิหารกะได้นำเสนอภาพประวัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพของพระเวสสันดรชาดก ภาพพุทธประวัติของเจ้าชายสิทธัตถะ เบิ่งแล้วได้ความรู้ ดูด้วยความสวยงามสบายหูสบายตาได้ความรู้จากการเข้ามาชมที่วัดบ้านปากน้ำ สวยงามครับพี่น้อง สวยงามมากๆเลยครับ ไปกับมหายศพาเที่ยวนี่คือบริเวณ ที่เป็นที่แสดงรายชื่อของพุทธสาวกพุทธสาวิกา ในพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้มีโอกาสได้ศึกษานะครับพี่น้อง ว่ามีกี่ท่านแต่ละท่านมีบทบาทในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างไร นี่มหายศพาเที่ยวนำเสนอให้พี่น้อง ได้เห็นบรรยากาศนะครับ สิ่งเสนาสนะรูปเคารพสถานที่ต่างๆ ที่น่าดูน่าตื่นตาตื่นใจและน่าเคารพกราบไหว้ น่าศรัทธานะครับ กราบขอบพระคุณเจ้าอาวาสวัดบ้านปากน้ำ คณะทายกทายิกาครับ ที่ให้โอกาสมหายศพาเที่ยว ได้มานำเสนอสาระดีๆ เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสนะครับ ได้มาชื่นชมบารมีได้มากราบมาไหว้นะครับ หลวงพ่อเงินอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี ที่วัดปากน้ำ ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ ภายนอกภายในกะมีสิ่งต่างๆนะครับ รูปเคารพต่างๆ ปางต่างๆของพระเถรานุเถระนะครับ ดูแล้วสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็พอมาถัดจากพระวิหารมาที่ศาลาหลังเล็กนะครับ กะเป็นที่ประดิษฐานของพระนาคปก ซึ่งมีอายุเก่าแก่มากไปกับมหายศพาเที่ยวนะครับ ไปชมไปดูประวัตินะครับ ไปกราบไปไหว้ ร่วมอนุโมทนา นี่คือพระพุทธศรีรัตนสัตนาคาธิบดี หลวงพ่อสมเด็จเจ็ดกษัตริย์ นี่ครับ อายุเก่าแก่มากมายนะครับ ไปเบิ่งกับมหายศพาเที่ยว บนศาลาหลังเล็กนะครับ ซึ่งศาลาหลังเล็กนี่นะครับ ถูกจัดสร้างขึ้นมาหลายชั่วคนนะครับ เข้ามาข้างในดูน่าเคารพ น่าเลื่อมใสกับพระนาคปก และพระพุทธศรีรัตนะนะครับ ที่สร้างมานับร้อยกว่าปีแล้วครับพี่น้อง และภายในศาลาหลังเล็กก็ถือว่าเป็นศาลาหลังเก่าที่สร้างขึ้นนะครับ มีอายุยาวนานเหมือนกัน น่าเคารพ น่าศึกษาตื่นตาตื่นใจ มหายศก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสต่างๆ ทั้งภายนอกภายใน นี้คือบริเวณของวัดปากน้ำ ที่ทางวัดยังไม่หยุดการพัฒนาได้สร้างเสนาสนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหอพระปริยัติธรรม หอการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนพระปริยัติธรรม และสิ่งต่างๆ ในการประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้มหายศพาเที่ยวครับ นำเสนอสิ่งดีๆ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ